น่นะเออจอออ้อว,ว่าก็ากินว่ายาเออเคอยกินแล้วออแล้วมื่อแล้วอยว่าแล้วเสียเลาเมื่อแแล้วคอยว่ายูมีอาการแป๊กๆว่ามื่อนีร่เอาแล้วตัางเดินแล้วเอาๆามือขึ้น bảo làm mà nghe phải đi tiền gì rồi đây <laughs> nghe thằng ơi lắm có สวัสดีเลยสบายดีสบายดียดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงบ่วอเอฟซีฝั่งลว้วฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องนะก็ยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องบอจอยซานเนลอลกแล่พี่น้องนาะอไปเบิเ่งทางนางลอยไปกินข้าวพี่น้องวันนี้ป้าทกินข้าวกับยังพี่น้อง,องไปเบิง่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องบอจักซาเยเวลาไปเบิง่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปบอจอยนีเด้อพี่น้องเอา เฮาอย่าง,งน้องลอยมีคนมาหาอยู่บ้านะนะใครน่ะมาหากำมากำมาบุกินยาเลยเจ้าแล้วไปบนเฮ็ดเฮ็ดเพื่อนหื้อย่างเนาะเห็ดคนนังเก็ดตัวหนองลอยใครมาหาเจานะ้าน,น่ะเสรือแล้วม<ป>าเฮา มีคนบอดอยู่ในบ่อมีอะไรหลายเขาหลายคนอนู่เขาเนาะเพื่อนผู้ใดเจ้าตาองหรอยู่ฝ่ายข้างทู่ไหนฝ่ายข้างดูน่อนะแม่แม่มันมีของไหมเเพื่อนผู้อคนหลายยุ่นึ่งตเนโ้มันเยอะเพื่อน ไอเอยเอยเอืไอ้เกินผี่นังไอ้เกิ้งเอืยลูกลาเราเห็นมดจ้าไม่เลยไปตือนยังแม่มันนี่เราได้มาหาผัวจะบอกกินมาบมจ้าไม่เลเจ้ามาหาฉันแล้วก็มาหาผัวเจ้าไปย่อเพื่อนหนุ่มเพื่อนสวยเราไปมาหาบอกอะไรเนาะกินยามะไรอะไรถ่าดิ Này, đem Cưng má hao nhá, phải má hà, hà, hà <laughs> <là>, cho <chắc thì. cười> cưng, cưng hà Nào, điều bài tháng của mi quân hao. Chết nó rồi. bạn. Mẹ nhắn nó rồi. <laughs> <hiệu> Nhìn <nhiều> nó. <laughs> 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 หอยังอยู่ฮะดีบอกุณมีครูคุณมีกะโอ้น้องนเอเอเอกระงดดกะดดกระโดดกระโดดระโดะโดะดดกดะก่งดดก

กินไปเลกินกินน้ำต้มตันไว้เนี่ยนีบ่ต้มกินอะไรที่ชุดเดีวเบิ่งน้ำชุดเดียวมันกลุ่นครับน้ำมันน้ำส่างเนาะเอามาต้มกินให้มันสุกจั่เราสางแล้ว่น้ำน้องบอกคุ้ยคอยไปเบิ่งอันนี้วันนี้กินนกนกิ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 นกกินินกกนกินกกนกกนี้อันน่ะ

ัวลลงนั้นหมดแน่ปวดตอนในเพื่อนนี่ไม่ได้หมดหมดหามเลยหมดเวียนอยู่ในกระตุกน้ำเลยน้องหลอนมันนี้มันบมดได้ออกจากกระตุกน้ำมันนี่นะเวีนเที่ยวฝัเที่ยวมันถ้าันหมดเลยเที่ยวเพมันน้่งลอยลูกกัญากินเรียกก็ลูกหายอิน บอลเด้อผู้รักผู้ใหญ่าบาล่าก,กร็ร่างสิเปิดหลับบริจาคสมทบสามห้องน้ำทั้งบาจอยเบายัางลำเด้อผู้ใหญ่จ,จะดีสมทบ,บสามห้องน้ำให้นั่งลอยทั้งลอยกับลูกบอแม่นกับผัวน้ำบอลตามกําลังศรัทธากับผัวน้ำแน่บอให้มันจบภารกิจสุดท้าย แต่ว่าเห็น้องน้ำไฮเดียเลยแล้วเนาะแล้วบ่มียังแล้วแล้ว,ว,นว,วบนน้องลอยซื้อรถไทยว่าชวนบอกคือไปถามเรื่องรถไทยเมืนแมน่มาซื้อรถไทยเออเธออยาเห็ดอย่างฉันนะ <c oughs> เห็ดแห้งแค่หัวฉัน <c oughs> <c oughs> บ่บ่ให้น้องลอยเนี่ยว่าฉัน <c oughs> เอาบนน้องลอย เต่าเป็นอยู่บ่เตเป็นอยู่บ่หัวจนั่นนี่าัวใจนอนกันแล้ว่าอะนก็เทยจะเราตัวรของน้ำกับรเรไทยเอาถามมึงอะอะของน้ำมาบ่ออกแล้วอ่ะนี่ต้องต้องเรียบของผัวก่อนลาดเรือเนาะสลาดเรื่องอันนี้นะต้องเทงเอาตัวไรกเอาเอาห้องน้ำน้องฮน้ ไม่กินนกเก็บไ้ห้องนอัวยิ้มแล้วมีมายคือก่าแล้วผมมีเงินซื้อน้ำมันเจนไดซื้อน้ำมันเจนอาไยดือแล้วนังลอยจะน้ว่าจะว่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเเอาเงินไปใช้เปลี่ยนน้ำมันเอเอ้าเอไปป่าใ้เปลี่ยนน้ำมัน มันกระต่ายตัวน้อเี่ยนแล้วันมันเสื่องนะลุกกระด้กสร้างแทนตไปแบอคาถึงแสนกว่ารมเลนะวะแชนาร้วะใส่าาแล้วแะ่แล้วแต่ใส่ตัวน้องสร้างเทน์มันเองกันยังไนลูกไม้เชนเลยสองพันปลายออพอมานั่งบัดนี่ นั่งวะดีๆจบเยอได้เรอลอยดูลอยขวดด้ยอยลอยบ่ร้นึ่ไหวมันพกได้หนิบาดุให่กวดด้ลอยนะอ้งน้ขวดบอสันะบอสโ้ใส่วดรูปนั่งอย่ได้ไหมฉันน้มาเลี้วน้องมันไส่วไเล้ว มีแฟนปุวยกั่ป่วยเราให้รู้เลือกเนามเป็นใดนี่กินนะขนมนะมันหวานอร่อยจะพาปวยจะไปั่นบอกินกินบอแล้วใช่า่นั่งนั่งนั่งลงนั่งนั่ง่้ถามแบบนั้นถามวาจะด้วยบ่าฝูอะเข่า็อะเดะแฟนป่วยไปกินคราบกินไม่ได้แจ๊กป่านี่ยเอาสรุป nhanh nhu nè, giờ tay hai cô bố? nhớ mò hẳn màu nha nhớ mò hẳn rồi nha nha hôm nay là mình nó mình chín nè nhanh bỏ lời cho kia ăn bỏ lại cho kia mình đi ăn bà bai quay hẹn anh chín nè em nói anh nó xuống bằng loại ผัวโจ้าเนี่ไปเรือหัววะย่านหนังโดยบ้านนี่นอะไรอเยนเี่ยเนี่ยนี่น่ยเ่ยเน่เนียมน่เนยเนยน่เนี่ยวน่ยเนายเ่เนี่ยเ้เนเนี่ยม่นเ่ยเนิยนีนเน่เน่ยเ่ยเน่ได้กินเนเนนเยน่ อยากกินไม่ตัวที่ใดอยากไปชินสักใายมหมหดอไพ่บอกสาวมา้เกจูเจ้าให้หาปาหาในจูไพ่จะย่างอยู่เอาไ้จุไพ่ก็ใส่ถุงยางไว้ใส่ถุงยางหอยไว้ผูกทางตาไพ่ใส่หลังไพ่้ยางก็ไปจูไฟ่จะรอดเลยโอรยุทโปยุาีแอ้าันทีขัน้องมยมาไม่เกิงมามาฉิถามมึงอ้ย สิถามเรื่องเห็ดเวียกนี่อยไปตาไม่นองเลยนว้ายน่ยังอะไรเดิับกันเอาพวบจักได้ของน้าเมียมาจักได้รถไทยจงใจพวกีีข่านขับรถไทยนะเมนว่า้องไหลลำไส้มาดีที่ทานหรอกเอว้าวล่ะ่ะ

ฮ้าคือโยนไงน่ะวมื่อไรกินไปแล้วนจะโยนยังไงมันลูกจะเหล็กมันกะมุนไม่เองอตะรอาตะไม่อาตะไม่มันให้นลูกเหล็กมันดีเหล็กมันดิมันกะมุนนะนมมันเช็อย่าดิบอย่าพันมันง่ายอันมุนอันมุนันมนไปจะกินเปลี่ยน แต่มันเบิดแล้วก็บริเรือดอกมุนกินเบิรแล้วเอ๋ไปเปลี่ยนตีตอนนี้ยังมีชิคปี่ยนยังมีชิคเลือกนัมันมนไงกินดนงเงยมันจะเป็นไม่ใช่ในบีมันน่บอบมาได้ดิ คางโอ้ยเลยบล้อเมือนบลอบล้อเบิร์นตางตัวเวเนาะเจ้าเป็นอะไรอ้กันคือกินแบบนั้นตุ้มถ่าอีกว่าเยอะนะแต่เก่าคือไปเห็นอยากกินแบบนั้นคอยว่ากินก็เป็นแบบเดียวกับเจ้าบ่อยเกิดตั้งกินก็มีอาการมันไม่ได้คอยยันเจ้ากลับไปกินคือเก่าเนียนเรียบร้อยแล้ะ ยับเรียบร้อยเรียบร้อยแลกลับมากินไม่เงี้ยเรียบร้อยแล้วก็แบบบัดโม่บัดไปน้ำมูเนี่ยถ้าเจ้าบอกไปน้ำมูตี้มันต้องมันบังคับได้ป่ะ่านเจ้าก็เจ้าก็เลือกเราเลยอย่างนี้นี่เรากลับมากินไม่เรียบร้อยแล้วคอยยันไปไปน้ำมูแล้วอยเอาเองแต่พวกกินเงินออกยาเสพติดโนมาแล้วโดกลับมากินไม่ได้มันแห้งนักนับสิดกับลูกตีนักกวูเก่า

นน้อกินอรแต่ปากลูกก็ฮะให้ลูกกินน้ำแน่กินได้แม่กินได้คนใหญ่ป่านั่นองไอยปิดไว้ตี้เอามากับเป็นอาหารน้าจะจับได้อยู่บ่คนมีแหงจับป่าอยู่่ ก็นนไม่ใช่กระทางไง่นุ่มนั่นใช่แล้วก็ตป๊ออกตูกเธอเข่าใช่ไหมพี๊ดตูกอนนนะไรเจา้านะเธล้า,างข่านลมาพิดไว้จหนอนกับไปหมาเมียนมาเป็นบหมืง่ว้ใทำมี๊ดไวยเสิอบริจไกเสได้มาในข้าไปเลยร่างแรกยนืนกินขนมงา่ายล้างมือเ่ไดะบริจัคเด็ด คือเกาเลยเปิดไว้นันอย่างฝาอันนั้นนี่ไปแล้วของวันมีไใบสิไปใช้่นนมมะหุกปลงใไใช้อยู่เนี่ยมีคนบอกอ่ากยันเองกน้นบอร์นหันนหันคือเสีช้าใบมจะน่าก็ตกเครื่อนที่สืนางลอย ดีนามรักมือนามรังมือบ่โออเอนี่ด้าไปถามน้องบีเนี่ยกลัวอีกว่แล้วกน้เอาขนมมองบนม หายผูวหายผูวอีกมีการหายผูวอีกว่าจะว่กินลายปอแต่จะไปกินปอ้อยอยู่จะนั่งจะนั่มาถึงนี่ไปอีกนิดแต่บ่ข้าโอเคจกคิดจำได้กินออกไปเอ้ยาไม้มาให้หมาเราไหมสบายดีพีก่อนเนี่ยสบายดีสบายดีมาเนี่ยกาไปปะกันเลย vừa hơn nói cho mày nói thì xong nói, thì <cười> <cười> nói là du hơn hơn bao bài nói mì nhưng để vợ bảo chồi đi còn gì bảo anh cao cái này dạ phải nè thầy mà leo con ไม่ได้คลิปเดียวเสียงเลยเวลาไปทิร์นไรวันนี้เขาบอกวันนี้มาเหาไปน้องร้อยวันนี้แปกๆมาเหาบ้านน้องร้อยบ่อยเลยหืม นอได้นมืบันะนีกไเป็นขันกับมีได้ก็บอกว่าเอยว่าน้อง่อยใิูนานคนเยเข่าไปวะก่ใช่เคยยังแปลกเขาคนตีเข่าอยู่เข่ากับไปที่เข่าของกันไปยังเพิ่งจะถ่ายคลิปได้อยู่เิดจบ Dạ, bay nè. Nào. Nạp bận đâu mình một hộp cái đấy không bay? một. Mình nó năn loài. Năn loài cứ bắn cái cái túi nam như Ui. Wow. มัน้องเอยเจ้าคือบ,บังตเตกระตุ้นตงน้ำแท้เมื่อได้สิเห็นแล้วนะขอไก่นะแม่พันห้คขอยมาถ่ายบึงได้นี่ขอไก่เจ้าน่ะแล้วอๆๆออเอากุ้งกุงกก้งคนนี่ได้บ่เผื่อมันหลายโตได้บ่ถึงไปได้สิแล้วรับปตาของแม่ เอาย้ำออกอีกประมาณห้าสิบเซนใช่ใช่จ้ะน้วยเจ้าเจ้าเห็นหน้อยก็ได้น้อยแล้วเจ้าเห็นหลาย <c oughs> เจ้าเห็นยงบมแล้วเนาะค <c oughs> อร์ไชิมาถ่ายขัวไก่เจ้าได้หมอนี้อรเลียว่วานชีเล้วแล้วออมือใหม่เนี่ยผัวคอสิเวชิเล้วอ่ะ นแนเองโทรมาถามคอยอยู่เจ้าบ่เห็ดเจ้าบ่อได้อีใดน้องลอยเอ้ย <c oughs> เรี้ยงหลาย,ลายตัวมันหลายกะหลายตัวล,ใใล้วลายวคันว,ว่าเจ้าเห็ดแล้วเ <c oughs> มื่อได้จะสีแล้วอ่ะ <c oughs> dạy vào nam mừng lạy mừng bò chẳng mừng đều hãy ừ, đấy hãy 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 ให้น้องลอยเลี้ยงไก่เวล